แฟนลูกยาง ลุ้นเห็น คิมยอนคยอง ร่วมทีม นักวอลเลย์บอลหญิงไทย แมตช์พิเศษ แฟนลูกยางอาจได้ชม นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เล่นร่วมกับ คิมยอนคยอง ตำนานนักตบทีมชาติเกาหลีใต้ในแมตช์พิเศษ วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สหพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลี เค โอ วี โอ เปิดให้แฟนๆ ร่วมโหวตนักกีฬาในศึกดาร์แรม สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ วีลีกออลสตาร์ตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม ถึง สิบเอ็ด ธันวาคม ก่อนการแข่งขันจะมีขึ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ชีอันซัมซันเวิลด์จิมเนเซียม โดยมีนักกีฬาชาย หญิงให้เลือก ยี่สิบแปด คนแบ่งเป็นทีม K-Star และ V-Star K-Star สาม ทีมหญิง ได้แก่ จิมเชิญโคเรียเอ็กซ์เพรสเวย์ เอช ไอ พาสไหพาดทีมของธนัชชา ซูวอนฮันเดเอนจิเนียริงคอนสตรักชั่นฮิสเทคฮุนไดฮิลสเตรททีมของวิภาวี จี เอส คันเทคโซ คิส วีสตาร์สี่ทีมหญิง ได้แก่ ฮิงคักไลฟ์อินชัวรันพิงค์สไปเดอร์ส ฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์ทีมของคิมยอนคยอง
Taejon Young Kwanjang Red Sparks.
เวซีอองนิแคลโทส ไอ บี เค อันโทสทีมของพรพันธ์
Gwangju A I Peppers.
ทั้งนี้แฟนลูกยางชาวไทยลุ้นผลโหดอาจได้เห็น พรพันธ์เกิดปราด มือเซตวอลเล่หญิงทีมชาติไทยของ ไอ บี เค เล่นร่วมกับ คิมยอนคยอง ตำนานลูกยางทีมชาติเกาหลีใต้ของฮึงกุก